ขอความรู้หน่อย สถานีบริการพลังงานไฟฟ้า
พลังงานไฟฟ้าสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาดเล็กพลังงานแสงอาทิตย์เวอร์ชันที่2ครับ
ของชั้นที่สอง
ครับผม
โอเคเป็นไง
ตัวนี้เราจะใช้พลังงานสะอาดครับใช้พลังงานแปลงกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เป็นโซลาร์เซลล์ครับผม แล้วก็ต่อเข้ามาที่ข้างหลังนะผมถ่ายให้ดูครับ
นี่เยี่ยมเลยเปิดให้ดูโอเคดีมาก
นี่ครับตัวกระแสไฟจะมาที่ solar charger ครับ
ตอนเนี้ย
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นแบบรุ่น MPPT ครับผม
อือฮึ
แล้วก็ต่อไปที่แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ของเราจะขนาดใช่ครับแบตเตอรี่จะขนาด75
แบตเตอรี่อยู่ล่าง
แอมป์ฮาวครับผมแล้วก็ต่อมาที่ อินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงกระแสจากกระแสตรง 12 โวลต์ให้เป็นกระแสสลับ 220 โวลต์ครับเพื่อนำไปใช้งานต่างๆโดยมีการต่อวงจรไปที่อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยต่างๆครับอาทิเช่นไอตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่าครับ
อือฮึ อืม อือฮึ
circuit breaker
ครับ
กระแสตรงกระแสสลับแล้วก็อันนี้เป็นโมดูลป้องกันแบตเตอรี่ครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็สายดินแล้วก็จะมีตัวemergency switch ครับ
Emergency Switch
ตัวตัดการทำงานฉุกเฉินครับเหมือนสมมุติว่าเราใช้งานปกติใช่ไหมครับ
ครับ อือฮึ
แล้วซึ่งเกิดเหตุแบบควันขึ้นหรือว่าเกิดเหตุช็อตแต่ว่าอุปกรณ์ยังไม่หยุดการทำงานแล้วก็
ใช่
กด stop ทุกอย่างจะตัดการทำงานหมดเลยครับใช่ครับ
อ๋อ
วิธีการใช้งานก็คือนำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ
อืม
มาจอดที่สถานีแล้วก็ จะเป็นตัวชาร์จของแต่ละเครื่องมันจะแถมมาอยู่แล้วครับของรถ
อือฮึ
แล้วเราก็มาต่อที่ตัวรถก่อนครับ โดยการเสียบ ตรงที่ชาร์จของรถ นะครับ ครับ แล้วก็มาเสียบตรง output ของตัวสถานีครับ
อืม
ปึ๊บ แล้วก็เปิดปุ่ม on ครับ ไฟจะแสดงสถานะเป็นสีเขียวครับตัวนี้ไฟเข้านะครับถ้าแบตเต็มจะเป็นสีเขียวครับผม
อ๋อไฟเข้าแล้ว อ่า
ในเมื่อในสถานการณ์ที่แบตเต็มแล้วให้กด off ครับแล้วก็ถอดตัวชาร์จแล้วก็ เสร็จแล้วครับ
นานไหมชาร์จ
ประมาณมันขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่ของแต่ละคันครับของถ้าเป็นตัวนี้จะประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ
คำว่าขนาดเล็ก เล็กคือเล็กดูยังไง
แบตเตอรี่ครับ
อ๋อขนาดแบตเตอรี่อืม
ขนาดของแบตเตอรี่ใช่ครับ 28ประมาณ24 38แล้วก็ประมาณ42ครับ
อืม วัตต์ใช่ไหม
โวลต์ครับ
โวลต์ใช่ไหมอ๋อ
ครับ
ก็คือทำมาเพื่อรองรับ
ใช่ครับ
ชาร์จมอเตอร์ไซค์
ครับคือเรามองเห็นในสภาพปัญหาที่อำเภอเพ็ญอุดรนะครับ
อืม
ซึ่งประชาชนนะครับชาวบ้านเขาเริ่มแบบพวกผู้สูงอายุพวกแม่บ้านเขาเริ่มหันมาใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันแล้วจักรยานไฟฟ้าใช่ไหมครับแล้วทีนี้สถานที่ชาร์จหรือว่าจุดชาร์จอ่ะมันยังน้อยครับ
อืม ใช่ ใช่ น้อยอยู่
พวกผมเลยเล็งเห็นในการสร้างสถานีตัวนี้ขึ้นมาครับซึ่งมันจะดีกว่าปกติในปั๊มตรงที่คือในปั๊มใช่ไหมครับเขาจะใช้ไฟของการไฟฟ้าซึ่งผลิตไฟฟ้ามาจากถ่านหินครับ
อืม ใช่ อืม
แต่ของเราจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งไม่มีวันหมดใช่ครับแล้วก็
อ๋อ ใช่
ประหยัดทรัพยากรแล้วก็ เหมือนว่าพวกผมพยายามจะรณรงค์ให้คนหันมาใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้นครับไม่มีค่าใช้จ่ายชาร์จฟรีครับผม
ชาร์จฟรีด้วย
ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้เราใช้จริงอยู่ที่วิไลไง
ใช่ครับใช้จริงอยู่ที่วิไลครับก็จะมีพวกนักเรียนที่เขานำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาแล้วก็แม่บ้านอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋อเยี่ยมเลย อ่าเข้าท่าเข้าท่า แล้วราคาสูงไหม
ราคาต้นทุนเราอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทครับผม
อืมไม่แพงนะ
ใช่ครับเราวางขายใน Marketplace ครับไทยกินวิชั่นครับ
ขายแล้วด้วย
ครับผม
ขายไปกี่เครื่องแล้ว
ตอนนี้ไปหนึ่งเครื่องครับกับ โรงงานเย็บผ้าที่เขาเย็บผ้าส่งออกไปนอกประเทศครับ ใช่ครับบริษัท Universal ครับ
อืม
ทำเป็นสัญญาซื้อขายครับ
เอาเป็นสัญญาซื้อขาย
เป็นสัญญาเช่าครับนี่ครับ
มีการขายจริงด้วยโอ้โหเยี่ยมเลย อ๋อนี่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 
นี่ครับ ของสัญญาบริษัท Universal ครับใช่ครับ
อ่า เมื่อกี้ครูไปดูไอ้ตรงนู้นอ่ะ
ครับ
เขาใช้เขามีตู้ขายเหมือนกันแต่ว่าราคาเป็นแสนซึ่งแพงมาก
ครับผม
ซึ่งราคาแตะไม่ได้แน่นอน
ใช่ครับ
แต่ถ้าทำแบบหลักหมื่นเงี้ย
ใช่ครับ
คนเข้าถึงได้
ครับ
อืม
ของเราจะ ลูกค้านะครับสามารถ request พวกสเปคได้ของสมมติตอนนี้ผมใช้ แบตเตอรี่เป็นตะกั่วกรดครับคือราคามันจะประหยัด
อืม อือฮึ
แล้วแผงโซลาร์เซลล์เราก็ใช้ราคาประหยัดซึ่งมันมีอยู่ในวิไลอยู่แล้วครับเราเอากลับมาใช้ให้มันเป็นเกิดประโยชน์ครับ
ถูกต้องเยี่ยม
ของผมมีต้นทุนน้อยครับด้วยต้นทุนจำกัดพวกวัสดุการก่อสร้างก็ยังตามงบอะครับ
ตามงบตามงบ
ใช่ครับซึ่งลูกค้าสามารถ
ถ้า
request ได้ว่าอยากให้แบบวัสดุดีหรือว่าสเปคข้างในเป็นยังไงผมพวกเราสามารถทำได้ครับ
อือฮึอันนี้ทำจากอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นแผ่นพาร์ทวูดครับแล้วก็เป็นเหล็กเชื่อมกันเป็นโครงสร้างครับผม
อ๋อเหล็กเป็นโครงสร้าง
ข้างในก็จะเป็นตู้เหล็กไฟฟ้า
ก็ค่อยๆพัฒนาต่อไป
ครับผม
โอเคอยู่แผนกอะไรนะครับเนี่ย
อยู่ไฟฟ้ากำลังครับปีหนึ่งครับผม
ปีหนึ่งเองนะ
ใช่ครับ
โอ้ยังเป็นกำลังของวิไลได้เยอะ
ครับ
มีอะไรเสริมเพื่อนไหม มายืนให้กำลังใจหรือว่าไงเนี่ย มีสองคนล่ะ
สามคนครับกับพี่โรงแรมเขาเข้ามา present ภาษาอังกฤษครับ
เราพูดภาษาอังกฤษ
อันนี้เป็นไฟฟ้าปีหนึ่งเหมือนกันครับ
มีข้อมูลเพิ่มไหมอะไรอ่ะคู่มือการใช้อะไรบ้างอ่ะ
ประโยชน์แล้วก็วิธีการใช้งานค่ะ
ครับ
นำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาจอดที่สถานที่จอด
อ่า
นำเครื่องชาร์จของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาเสียบใช้งานโดยเสียบสายเข้ากับหัวแล้วก็เสียบเข้ากับเต้ารับของสถานีบริการค่ะ แล้วก็ตรวจสอบการเชื่อมต่อสายต่างๆ
อ่า
แล้วก็เปิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on ไฟจะแสดงสภาวะเป็นสีเขียว
อืม
ในระหว่างกระบวนการชาร์จไฟจะแสดงสถานะเป็นสีแดง แสดงถึงความจุของแบตเตอรี่ที่ยังไม่เต็ม เมื่อไฟแสดงสถานะเป็นสีเขียว แสดงถึงความจุของแบตเตอรี่ที่เต็มแล้วค่ะ เวลาในการชาร์จปกติคือ 1-2 ชั่วโมงไม่เกิน 4 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นนั้นๆค่ะ
อือฮึ ก็โอเคประมาณเวลาช้าก็1 ชั่วโมง
ครับประมาณนี้ครับ
เอามาจอดทิ้งไว้ได้
ใช่ครับ
อาจจะมีตู้กาแฟอยู่ข้างด้วย
ใช่ครับ
ในระหว่างที่รอก็
ใช่เหมือนเราทำประมาณเหมือนว่า เป็นเหมือนตู้ที่แบบกดน้ำเคยเห็นใช่ไหมครับที่อยู่ตามอาคารร้านค้า
อ่า ใช่
พวกหออะไรแบบนี้ครับใช่ครับเราพยายามจะแบบอยากให้
อ่า
พัฒนาไปถึงจุดนั้นครับ
เข้าถึงจุดสมมติมีหอพักมีบ้านพักอะไรเงี้ยโอเค
ใช่ครับใช่ครับ ในหมู่บ้านแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้ หมู่ชาวบ้านเพื่อไปต่อยอดเป็น
อืม
ธุรกิจเสริมก็ได้ครับ ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องทั้งคู่ครับ
ขอบคุณครับ
น้องจากวิทยาลัยการอาชีพอุดรธานี
การอาชีพ
ครับ
แผนกอะไรนะ
ไฟฟ้ากำลังครับ
โอเคครับ